สนับสนุนโดย True ห้าจี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แทค
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะ เจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นไปพร้อมกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ เดี๋ยวเราไปอัปเดตตลาดในช่วงภาคเช้าการติดตามได้ในช่วงของ Wealth Recap ค่ะ ดัชนีหุ้นไทยนะคะยังคงทรงตัวอยู่ในแดนบวกนะคะ วันนี้มีหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ เข้าเทรดด้วยนะคะ SET Index ปิดตลาดไปในช่วงภาคเช้าที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสามจุดสามสอง จุดนะคะ โดยเป็นการปรับตัวบวกมา ห้าจุดสี่สอง จุดด้วย volume สองหมื่นห้าพัน ล้าน เอ็ม เอ ไอ บวกมา ศูนย์จุดหกศูนย์ จุด ยืนที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด จุด volume หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน วันนี้มี ไอ พี โอ เข้า เอ็ม เอ ไอ นะคะ <coughs> ส่วน ห้า อันดับหลักทรัพย์ค่ะ ซี พี โอ นะคะ เซเว่น อีเลฟเว่น ปรับตัวลดลงไป หนึ่ง บาทนะคะ เดลต้าบวกมา สี่ บาทนะคะ เอ็ม ที ซี ย่อตัว สองบาทห้าสิบ สตางค์ ว่านปูนะคะ ปรับตัวขึ้นมา ห้า สตางค์ และ ไอ วี แอล บวกมา สี่สิบ สตางค์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเจาะลึกนะคะ ในแง่ของกองทุนวายุภักษ์ที่จำหน่ายหมดแล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ไปจะเข้ามาซื้อหุ้นตัวไหน เดี๋ยวไปเกาะติดสถานการณ์วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันกับนักวิเคราะห์ติดตามได้ในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ พูดคุยกันกับทางด้านของคุณก๊อฟณรงค์เดช จันทรไพศาลจากบริษัทหลักทรัพย์เอรานะคะ คุณก๊อฟสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณก๊อฟก่อนจะไปเจาะลึกหุ้นรายตัวนะคะ เทรนด์ของตลาดตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดูเหมือนว่าอาจจะมีย่อบ้าง แต่ก็ดูเหมือนเซ็ตพยายามไปต่อเหมือนกันนะคะ ตอนนี้หลังจากนี้เนี่ยน่าจะมี upside ขนาดไหนนะคะ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณก๊อฟเปิดไมค์สักนิดนึงนะคะ คุณก๊อฟคะ เดี๋ยวช่วงระหว่างรอคุณก๊อฟเปิดไมค์นะคะ อ่ะ คุณก๊อฟมาแล้วนะคะ คุณก๊อฟค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ อัพ upside ของเซ็ตค่ะ
ก็ถ้าดูใน ครับ ภาพรวมโดยรวมผมว่าจริงๆตลาดเองยังพอโอเคอยู่นะครับถ้าเรามองในเรื่องปัจจัยต่างๆเองไม่ว่าจะเป็นปัจจัยมหภาคเองเนี่ยเราจะเห็นเฟดลดอัตราดอกเบี้ยมาแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงที่เหลือของปีเองก็เฟดก็ยังมีโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาอีกขณะที่ในบ้านเราเองมีเรื่องของกองทุนวายุภักษ์นะครับมีเรื่องของการเร่งออกนะฮะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างตัวของ
ค่ะ
Digital Wallet ก็จะมีการออกเม็ดเงินออกมาแล้วนะครับก็เริ่มเห็นภาพของการที่เงินจะเริ่มเข้าสู่ระบบมากขึ้นนะครับไม่นับตัวของอ่า อ่างบประมาณปีทั้ง หกเจ็ด และ หกแปด ที่ออกมาพร้อมกันอีก ฉะนั้นเนี่ยโดยรวมเนี่ยมันเห็นแล้วว่าเงินมันจะเข้าเยอะแต่ถ้ามาดูตลาดหุ้นเนี่ยที่มันปรับตัวขึ้นมาในช่วงก่อนหน้าเนี่ยตอนนี้มันมีจังหวะของการดึงตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ติดแนวต้านบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับจากบริเวณ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แถบๆเนี้ย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เนี่ยมันก็มีจังหวะในการที่มันอาจจะมีความตึงๆบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโดยรวมเองผมเชื่อว่ายังมีโอกาสในการไปได้ ถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ยแนวต้านอีกแนวเราก็อยู่ที่โซนบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็แนวต้านสำคัญที่มีโอกาสในการปรับตัวขึ้นได้เนี่ยก็จะอยู่แถบๆโซน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หรือบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย อัพไซด์นะครับในเบื้องต้นนะครับในช่วง หนึ่ง เดือน ถึงสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยผมมองว่ายังมีโอกาสในการที่จะขยับขึ้นไปได้ในระยะเท่านั้น แต่ประเด็นคือการเลือกเล่นหุ้นเนี่ยอาจจะเป็นการเลือกเล่นหุ้นที่เป็นรายตัวมากขึ้นแหละ เพราะตลาดเองมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งตั้งแต่โซนบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กว่าจนณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่โซนบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บวกลบเนี่ยขึ้นมาแล้วราวประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าจุดเนี่ยผมมองว่ามันทำให้ภาพระยะสั้นเองก็อาจจะต้องเลือกมากขึ้น แล้วก็การเลือกเล่นหุ้นเนี่ยอาจจะต้องรอจังหวะที่ตลาดเนี่ยเหวี่ยงตัวด้านข้างนะครับรอจังหวะในการให้ซื้อเองอาจจะไม่ได้เป็นจังหวะที่เหมาะสมเท่าไหร่ในการที่ตลาดมันขึ้นมาในระดับนี้แหละฉันก็รอจังหวะที่ตลาดมีจังหวะในการย่อมีจังหวะในการพักบ้างอะไรบ้างเนี่ยเน้นเป็นใช้การค่อยๆรอไปซื้อต่อต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นจังหวะของการย่อแล้วเข้าซื้อหรือแกว่งตัวด้านข้าง มีจังหวะที่ได้เปรียบก็ทยอยเข้าสะสมหุ้นนะคะ เกณฑ์ในการเลือกหุ้นในช่วงนี้นะคะ
ครับ
ถ้าโฟกัสไปที่ตัวนโยบายของกองทุนวายุภักษ์นะคะ ที่อาจจะเข้ามาซื้อหุ้นด้วยวงเงินจำนวนมหาศาลนะคะ อาจจะเป็นไปได้ไหมคะที่จะไหลเข้าหุ้นเลยเป็นหลักโดยเฉพาะกองเดิมที่มีหุ้นที่ติด
ครับ
top top อยู่อะค่ะ
ครับก็อ่าต้องเข้าใจอย่างนี้ว่ากองทุนวายุภักษ์เองเนี่ยอันแรกเองวงเงินเราสักหนึ่งแสนหนึ่งจุดห้าแสนล้านเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ขายหมดแล้วนะครับแล้วก็เราเชื่อว่าเม็ดเงินเนี่ยมันน่าจะเข้ามาตั้งแต่ช่วงของอ่าวันที่หนึ่งตุลาคมนี้เลย
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยภาพรวมโดยรวมของเกณฑ์หลักๆของกองทุนเองเนี่ยที่ทำให้เราเอาไปสามารถที่จะคัดเลือกหุ้นได้หลักๆเลยก็คือว่าเขาบอกว่าไอกองทุนวายุภักษ์เนี่ยจะเป็นกองที่สนับสนุนตัว อี เอส จี นะครับแปลว่า อี เอส จี rating เนี่ยมันจะต้องอยู่ในระดับที่เป็น A ขึ้นไปคือเป็น A หรือเป็น
ค่ะ
เอ เอ หรือเป็น Triple A อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไป
ค่ะ
นะสองเขาบอกว่าเขารับประกันนะครับตัวของอ่าการจ่ายปันผลนะครับปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราก็มองไปต่อไปว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นหุ้นที่ดีมีพื้นฐานนะครับมีตัวอ่า อี เอส จี score ที่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวกองทุนเองรับประกันการจ่ายเงินผลที่ สามเปอร์เซ็นต์ แปลว่ากองทุนนี้จะต้องมีสภาพคล่องในเรื่องของการจ่ายปันผลคือมีตัวของหุ้นในพอร์ตที่เขาไปลงทุนเนี่ยนะครับแล้วสามารถจ่ายปันผลได้จริงนะครับปีละประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของปีนี้ปีหน้านะก็คือปีอ่าปี
ค่ะ
สองพันหกสิบเจ็ด นี้แล้วก็ปี สองพันหกสิบแปด นี้เราก็เลยคัดกรองมาแบบนี้ขณะที่เรามองว่าถ้าเกิดว่าเราคิดแต่เรื่องนี้อย่างเดียวนะครับมัน แล้วหุ้นเนี้ยมันมีผลขาดทุนสะสมมีกำไรก็จริงนะครับสามารถมีโอกาสในการจ่ายปันผลได้จริงแต่มีกำไรสะสมไอ้มีขาดมีขาดทุนสะสมเนี่ยมันก็ทำให้ตัวหุ้นตัวนั้นเนี่ยบางตัวเองก็ไม่ได้สามารถที่จะจ่ายปันผลได้ณช่วงนี้เราก็เลยไปมองดูซิว่าไอ้หุ้นในกลุ่มตระกูลพวกนี้นะครับเงื่อนไขสองเงื่อนไขแรกเนี่ยมันจะต้องไม่มีผลขาดทุนสะสมณช่วงของสิ้นไตรมาสที่สองของปีนี้ด้วยนะครับตัวที่เราคัดกรองมาได้คือเป็นตัวนี้
อืม
Universe ของเราคือมีค่อนข้างเยอะมากนะไม่ว่าจะ Advance เอ พี บี เอ็ม บ้านปู บี บี แอล นะครับอ่า บี ซี พี บี ซี พี จี Echo กันกุล Home Pro Ichi นะฮะ
ค่ะ
ตัว Intouch K-Bank เค ที บี แอล เอช Mega นะฮะ โอ เอส พี ปตท คือเยอะมากนะครับหลายๆตัวเลย
ค่ะอันนี้คือ
แต่ทีเนี้ย
สแกนมาแล้วว่าติดระดับ A ขึ้นไปในแง่ของ
ครับ ครับ
อี เอส จี rating แล้วก็มีปันผลด้วยงบเป็นบวกถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับคือปันผลคาดการณ์ว่าปันผลแล้วปีนี้และปีหน้าเนี่ยให้ยิวต่ำๆเนี่ยอยู่ที่โซนบริเวณ สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ค่ะ
นะครับแปลว่าบางตัวก็อาจจะให้เปอร์เซ็นต์ยิวนะฮะตัวที่ค่อนข้างดีกว่าแต่บางตัวอาจจะอยู่แถบๆแต่ว่าแน่นอนว่าไอ้กลุ่มตระกูล Universe พวกนี้หลายตัวพวกนี้ให้ปันผลในปีนี้และปีหน้าได้มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราก็คาดอีกว่ามันไม่มีผลขาดทุนสะสมแล้วในช่วงของไตรมาสที่สองเนี่ยแปลว่าเงินที่มันได้มาที่มันเป็นกำไรเนี่ยมันสามารถที่จะ spend ออกไปนะครับผ่านตัว dividend ได้เลยนะก็จะมีในกลุ่มพวกนี้แต่ขณะเดียวกันเรามองว่าไอ้กลุ่มพวกนี้มันเป็น universe ที่ค่อนข้างมีความกว้างนะครับก็คือว่ามันมีหลายตัวมากๆนะครับเราไม่แน่ใจว่าตัวกองทุนวายุภักษ์เนี่ยจะเข้าไปเลือกซื้อเลือกสะสมไหมนะครับเราก็มองอีกเกณฑ์หนึ่งนะครับเป็นเกณฑ์ที่เราคิดอีกอันหนึ่งก็คือว่าต้องเป็นหุ้นใน universe ที่หนึ่งนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นหุ้นที่หนึ่งไม่กระทรวงการคลังเคยถือคือถือหรือว่าเคยถืออยู่นะอาจจะถืออยู่ณปัจจุบันหรือว่าเคยซื้อไปขายไปแล้วแต่ว่าเป็นตัวที่เขาเคยลงทุนแล้วนะครับเป็นตัวที่อาจจะลงลงทุนอยู่แล้วก็เคยลงทุนอยู่นะครับสองก็คือว่าถ้าไม่กระทรวงการคลังถือก็ต้องเป็นกระทรวงอ่าต้องเป็นกองทุนวายุภักษ์เดิมนะที่ถืออยู่แล้วเคยถือตั้งแต่อดีตจนมาจนถึงปัจจุบันนะไอจากอ่าเราก็จะคัดได้ว่ามันก็จะมีบางตัวถึงแม้ว่าจะอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
rating score ที่ดีมีปันผลที่ระดับที่ค่อนข้างสูงแต่ตัวอ่าตัวกระทรวงการคลังเองหรือว่ากองทุนกองทุนวายุภักษ์เองก็ไม่เคยถือนะก็อย่างเช่นตัว เอ พี อย่างเงี้ยนะครับตัว บี เอ็ม อย่างเงี้ยเขาไม่เคยถือบ้านปู่เขาไม่เคยถือตัวที่เราคัดกรองมาได้มันก็จะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับว่ามีโอกาสในการที่จะไปได้อย่างเช่น Advance นะครับตัว บี บี แอล นะครับ บี ซี พี พวกเนี้ยนะครับกลุ่มตระกูลล่า บี ซี พี บี ซี พี จี Echo Home Pro Intouch นะครับอ่า K-Bank เค พี บี ปตท. ลาด เอส ซี บี แล้วก็อ่า ที ที บี พวกเนี้ยผมมองว่าเป็นหุ้นในกลุ่มหลักเลยแหละนะครับที่มีโอกาสที่จะเห็นเม็ดเงินตรงเนี้ย
ค่ะ
เข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าทุกเงื่อนไขเนี่ยติดหมดเลยไม่ว่าจะเป็น dividend yield ที่จ่ายได้ค่อนข้างเยอะเรารู้อยู่แล้วว่า Advance เนี่ยจ่ายปันผลแบบหลักๆอยู่แล้วนะเป็นหุ้นที่ให้ปันผลได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
ตัวกลุ่มตระกูลตัวแบงก์เองก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ช่วงนี้ก็ถือว่ามีตัวกำไรอ่าสุทธินะครับแล้วก็สามารถที่จะจ่ายปันผลได้ นะครับ ตัว เอ็กโก เองราคาลงมาอยู่ในโซนล่างมากๆ แล้วก็เป็นหุ้นที่มันมีพื้นฐานนะที่ผลประกอบการค่อยๆฟื้นขึ้นมา แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นหุ้นที่พอมีผลประกอบการเขาก็จะค่อยๆจ่ายปันผลออกมา Intouch เนี่ยเช่นเดียวกันนะเป็นหุ้นสายตระกูลปันผลอยู่แล้วนะครับ ปตท. ยิวณปัจจุบันเนี่ยถ้าเอาราคาปัจจุบันนะครับสามสิบกว่าบาทตรงนี้ก็ปตท.ก็จ่ายได้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าโดยรวมนะครับของตัวตัวกลุ่มพวกนี้ผมมองว่าไอ้แถวเนี้ยเป็นตัวท็อปหลักเลยนะครับที่สามารถที่จะลงทุนได้ล้อไปกับตัวของอ่ากองทุนวายุภักษ์ที่จะเอาเงินนะครับอัดเข้ามาตั้งแต่ช่วงของวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ในขณะที่ตัวอื่นอาจจะไม่ใช่เป็นไม้หลักเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ก็รอให้เป็นไม้รองไปนิดนึงนะครับก็คือเป็นไม้รองไปนะครับแล้วก็อาจจะเวลาเขามาปุ๊บเนี่ยอาจจะเห็น upside ที่มันดีเพราะว่า sizing ก็อาจจะมีความเล็กกว่าแล้วก็เป็นหุ้นที่ไม่ได้ถูกเก็งกันขึ้นมาในช่วงก่อนหน้าขณะที่ตัวกลุ่มหลักเนี่ยแน่นอนเก็งบางตัวแล้วมันก็มีการขยับตัวขึ้นมาแล้วก็อาจจะเป็นรอจังหวะในการย่อหรือว่าอะไรก็ตามนะครับแต่อีกคีย์หนึ่งก็คือว่าเราก็ต้องมาพิจารณาดูแต่ละตัวเลยนะครับตัวไหนที่มันดึงขึ้นมาเยอะมากๆแล้วอย่างเช่นตัว Advance ตัว Intouch เนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของคือเวลาที่เข้ากองทุนวายุภักษ์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันตามมาก็คือว่า มันมีคนที่เตรียมเข้ามาซื้อนะครับแน่นอนว่ามันก็ต้องมีคนที่จะต้องขายออกไปเหมือนกันมันก็ต้องสมดุลบางตัวเองที่มันดึงขึ้นมาเนี่ยมันการเล่นเก็งขึ้นมาแล้วในช่วงก่อนหน้า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นพอตัวของกองทุนวายุภักษ์เข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีแรงในการที่ต้องมีคนโยนของให้กองทุนวายุภักษ์รับคือกองทุนวายุภักษ์ก็คงไม่ได้เป็นแบบเหมือนกองทุนที่อยู่ก็มาไล่ซื้อหุ้นเลยผมเชื่อว่า
ค่ะ
จะไม่ใช่เป็นแบบนั้นฉะนั้นสิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือว่าเราเอาเอาเอาหุ้นพวกนี้นะครับเอาหุ้นที่เราทำให้กลุ่มพวกนี้เราไปลองดูนะครับเอาไปดูในเชิงเทคนิคดูนิดนึง Advance ตอนนี้ราคามันขนาดไหนแล้วมันอยู่ในภาพที่เป็นแบบใกล้แนวต้านมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นมาจน
ค่ะ
upside มันไม่เหลือตัวปันผลมันลดน้อยลงไปไหมนะครับมันมีจังหวะในการย่อตัวได้ไหมก็ใช้ในการวางกลยุทธ์อีกทีคือเหมือนกับว่าตรงนี้เราก็ดูไปว่ามันเป็น universe นะครับในการที่โอเคกลุ่มพวกนี้แหละน่าสนใจนะครับแต่ว่าก็เอาเทคนิคมาค่อยๆช่วยดูอีกทีก็จะมีความได้เปรียบมากกว่า
ค่ะ ค่ะ จับจังหวะอีกทีหนึ่ง นะคะ ก็เป็นหุ้นที่สแกนมาให้แล้วนะคะ ในแง่ของโอกาสที่เงินจะไหลเข้านะคะ เป็นเป้าหมายของการลงทุนในรอบนี้ ใช้เทคนิคจับจังหวะในการซื้อขายเพื่อความได้เปรียบในการต่อรองต้นทุนกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่คือภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะ ขออนุญาตมาปิดท้ายที่มุมมองทองคำสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าร้อนแรงเหลือเกินนะคะสำหรับตัวของ Gold Spot ในตลาดโลกนะคะ ที่ทำ all time high ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ ตอนนี้เป้าของราคาทองคำที่โบรกทั้งไทยและต่างประเทศให้มาทะลุเป้าไปแล้วหลายแล้วแนวต้านนะคะ คุณก๊อฟคะในเชิงเทคนิคเองนะคะ demand supply ของตลาดเป็นยังไงบ้างตอนนี้เรายังมีโอกาสเห็นทองคำไต่ขึ้นไปต่อเนื่องไหมคะในเชิงเทคนิคอะค่ะ
อ่ายังพอไปได้นะครับยังพอไปได้แต่ว่าเป็นจุดที่ต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ภาพทองคำเราตีกราฟแบบนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเปิดกราฟนิดนึงเราตีกราฟแบบนี้กันมาตั้งตั้งแต่ช่วงของการที่ก่อนที่จะมีจังหวะของการเบรกหรือว่าถ้าเกิดว่ามันเบรกผ่านทำ new high ได้นะฮะเหนือโซน range อ่าสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าเนี่ยโอกาสในการที่จะขึ้นมาบริเวณ สองพันหกร้อย เนี่ยมันมีค่อนข้างสูงแล้ววันนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราดูตามกรอบเทคนิคของเราเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในโซนกรอบบนมากๆแหละ นะครับแปลว่าผมมองว่าโซนบริเวณนี้นะครับหนึ่งเท่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกรอบการพักฐานตรงโซนบริเวณนี้เนี่ยมันอยู่แถบโซนบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ สองพันหกร้อยหกสิบ บวกลบเนี่ยนะครับเพราะ slope มันเป็น slope ขึ้นนะมันตัวเลขเลยไม่ได้แน่นอนขนาดนั้น ฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยผมว่ามันยังพอไปได้นะครับแต่ upside มันเริ่มเหลือน้อยตอนนี้อยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยสามสิบ บวกลบนะฮะแล้วก็ upside ของเราเรามองไว้ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ กับ สองพันหกร้อยหกสิบ แปลว่า upside เราเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบ ถึง สามสิบ จุด อ่า สามสิบ เหรียญ ฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามันไปได้แต่ว่า upside มันเริ่มจำกัด กลยุทธ์ที่เราควรทำก็คือว่าถ้ามีของอยู่บางทีก็ควรที่จะต้องแบ่งขายทำไรออกมาบ้างคำว่าแบ่งขายในที่นี้แปลว่าไม่จำเป็นต้องขายทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นการแนะนำให้เข้า short แต่เป็นการแนะนำว่าถ้ามีของอยู่แล้วก็มีกำไร ซึ่งแน่นอนนะปัจจุบันผมเชื่อว่าทุกคนมีกำไรทั้งหมดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ราคามัน all time high เนี่ยราคาทองคำณปัจจุบันมัน all time high all time high แปลว่าทุกคนที่ถือทองคำล้วนแต่มีกำไรนะคนที่ไม่มีกำไรคือคนที่เพิ่งเข้าไปใหม่ๆเลยนะคือเพิ่งเป็นเงินเม็ดเงินใหม่ที่เข้าไปนี่ก็จะเป็นคนที่อาจต้องเข้าไปเสี่ยงว่าสามารถที่จะ run กำไรได้มากน้อยแค่ไหนฉะนั้นด้วยความที่ทุกคนมีกำไรราคามันยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นไปแต่เวลาปรับตัวขึ้นไปปุ๊บพอไปถึงจุดจุดหนึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องเผชิญแรงขายทำกำไรได้ อ่าการเผชิญแรงขายทำกำไรมาจากที่นี้มันก็มาจากสองอย่างหนึ่งก็คือว่าต้นทุนของคนคนนั้นได้ในระยะที่เขาโอเคและกี่เปอร์เซ็นต์ของเขาว่าไปสองเป็นการขายตามหลักของเทคนิคเช่นตรงเนี้ยฉะนั้นผมเลยมองว่า สองพันหกร้อยห้าสิบ กับ สองพันหกร้อยหกสิบ มันอาจจะเห็นแรงขายทำกำไรออกมาบ้าง สิ่งที่คนรู้ที่เราควรทำก็คือขึ้นไปปุ๊บแบ่งขายนะครับแบ่งขายอาจจะขายออกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดที่มีนะครับมันย่อลงมาหา อี เมล สิบวันอีกทีค่อยกลับไปรับนะครับหรือจะขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับแล้วก็ย่อไปทีค่อยกลับไปรับยัง bias ฝั่งที่เป็นขา long อยู่ก็คือฝั่งซื้ออยู่นะครับแล้วก็ยังไม่แนะนำให้ short นะสัญญาณ short ยังไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าจะ short ก็อาจจะต้องรอให้มันมีจังหวะของการที่ขึ้นไปแตะนะทำ high ใหม่ไม่สำเร็จแล้วก็ค่อยว่ากันอีกที
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ นี่คือกลยุทธ์ในภาพระยะมีเดียมนะคะ ระยะสั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงอัปเดตกันต่อในสัปดาห์หน้า ต้องกราบขอบพระคุณมุมมองจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์เอรามากๆเลยนะคะ คุณก๊อฟณรงค์เดช จันทรไพศาลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ มุมมองทั้งหมดนะคะ จากทางด้านของไอร่านะคะ ทั้งหุ้นและทองค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะคะ ข่าวสารในแวดวงเศรษฐกิจและการลงทุนกันติดตามได้ในช่วงของ Wealth Update ค่ะ วันนี้มีหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ เข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะคะ เป็นการเข้ามาระดมทุนนะคะ เพื่อต่อขยายธุรกิจนะคะ ให้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ นั่นก็คือบริษัทนะคะ เอส อี ไอ Medical นะคะ ตัวย่อคือ เอส อี ไอ นั่นเองค่ะ ทำธุรกิจนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์จากผู้ผลิตชั้นนำต่างประเทศนะคะ โดยเข้ามาซื้อขายในกลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ค่ะ จดทะเบียนในวันนี้นะคะ แล้วก็จำนวนหุ้น ไอ พี โอ ที่ระดม ห้าสิบ ล้านหุ้น ราคา ไอ พี โอ สามบาท สิบ สตางค์ พี อี Ratio สิบเก้าจุดหกสี่ นะคะ กำไรปี หกห้า สิบเจ็ด ล้านนะคะ กำไรปี หกหก ยี่สิบเอ็ด ล้าน หก เดือนแรกของปีนี้เกือบ ยี่สิบ ล้านค่ะ นโยบายการจ่ายปันผล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธินะคะ การระดมทุนในครั้งนี้นะคะ ทางด้านของผู้บริหารคุณการนะคะ ปุญเจริญศิลป์ค่ะ ประธานเจ้าที่บริหารบอกนะคะว่าจะมีการระดมทุนเพื่อนำเงินไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการขยายธุรกิจ รวมถึงเพิ่มศักยภาพและความสามารถในการแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน สั่งซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ ขยายธุรกิจประเภทวัสดุสิ้นเปลือง รวมถึงโครงการร่วมทุนกับบริษัทอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ด้วยนะคะ รวมไปถึงคลินิกหรือโรงพยาบาลเฉพาะทางด้วยนะคะ ซึ่ง การระดมทุนในครั้งนี้จะต่อยอดให้ธุรกิจมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง สำหรับราคาหุ้น ไอ พี โอ นะคะ ช่วงระหว่างเปิดทำการซื้อขายนะคะ ในภาคเช้าที่ผ่านมาเปิดปุ๊บนะคะ ดีดปั๊บค่ะ ปรับตัวบวกแรงขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาโอเพ่นอยู่ที่ เจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ จากราคา ไอ พี โอ นะคะ ที่มีการเคาะกันออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ที่ราคา สามบาท สิบ สตางค์ค่ะ ส่วนในช่วงภาคเช้าปิดตลาดย่อลงมาเล็กน้อย แต่ยังคงบวกแรงอยู่นะคะ ก็คงต้องมาลุ้นกันในช่วงภาคบ่ายว่าจะสามารถปิดยืนเหนือจองได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็ทำให้มูลค่าการซื้อขายนะคะ ในตลาดมีความคึกคักนะคะ ใน เอ็ม เอ ไอ วันนี้วอลลุ่มก็ค่อนข้างพีคพอสมควรค่ะ มาปิดท้ายนะคะ ที่นักลงทุนท่านนี้ค่ะ คุณพิชัยจวลานะคะ ได้มาแสดงมุมมองถึงตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะคะ ไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะ ว่าภายใต้ทฤษฎีผลประโยชน์นะคะ ตลาดหุ้นไทยรอบนี้จะเป็นขาขึ้นใหญ่จริงหรือไม่ ติดตามได้จากบทสัมภาษณ์นี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ธนวัฒน์ไพโชติสวัสดีค่ะ
เส้นทางการขึ้นน่ะ จะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ เราอ่ะชอบสนใจกันตอนช้าไปหน่อยไงแต่ตอนที่มันถูกมันน่าซื้อตอนที่ราคามันตกต่ำมากๆอ่ะ เรากลับไม่กล้าซื้อ
นักลงทุนไทยมีหวังกับตลาดหุ้นไทยมาก หวังว่าหุ้นไทยจะขึ้นไปจริงๆในรอบนี้ แต่คุณพิชัยมองยังไงบ้างคะ
มันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะ ถามว่าในแง่อินเด็กซ์จะขึ้นไปอีกเยอะๆมากมายขนาดที่หวังคงคงคงไม่ใช่หรอกคงผมไม่ได้มองขนาดนั้นนะมองกลางๆก็พอแต่ว่ารายบริษัทถ้าเราเลือกถูกอ่ะ มีหุ้นที่จะขึ้นได้ อยู่พอสมควรต้องเลือกบริษัทต่างหากแต่ถ้าเลือกบริษัทผิดก็จะไม่ได้ประโยชน์เลยนะมันก็จะเป็นแค่ rebound ธรรมดาคำตอบมันมันความสำคัญมันอยู่ตรงนี้มากกว่า
ค่ะ แล้วการเลือกหุ้นหรือว่าเลือกบริษัทในภาวะที่หุ้นขึ้นมาเยอะแบบนี้แล้วเราควรจะเลือกแบบไหนคะ
โอ้วิธีมันเยอะแล้วแต่ว่าเราเป็น วี ไอ เราเป็นเทคนิคเราดูเพื่อจะ เป็นคนส่วนน้อยโจทย์เราคืออะไรแต่เอาอย่างหนึ่งที่ผมเป็นห่วงนะคือบางทีอะช่วงเนี้ยผมได้ยินว่า โอ๊ยเซ็ตแพงแต่ไม่เป็นไรซื้อหุ้นแถวสองแถวสามราคาถูกมีให้เลือกเยอะเลยอันเนี้ยที่ผมห่วงผมห่วงอันเนี้ยเพราะว่าโลกของความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เราคิดว่า ของถูก แล้วก็ มันรอเราให้เราซื้ออยู่ที่ต้นรอบอะ มันเหมือนกับ มันจะง่ายไปไหม ระวังว่ามันจะไม่ได้ดีจริงแล้วก็ราคามันจะกลับลงอีกผมกลับผมกลับมองว่ามันอันเนี้ยที่ผมห่วง แล้วเป็นหุ้น
ค่ะ
ธรรมดาธรรมดาที่ พูดกันทั่วๆไปไม่ได้มีความไม่มีแต้มต่ออะไรอ่ะคือเราไม่ได้ เราไม่ได้เฟ้นมาเราไม่ได้มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่เป็นหุ้นพื้นๆที่พูดกันทั่วไปแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วหวังว่าโลกนี้จะให้กำไรเราง่ายๆเนี่ยอันเนี้ยผมห่วงอันเนี้ยซึ่งมีเยอะมากในตลาด
ค่ะ
ทำให้คนไม่กลัวหุ้นกลัวเซ็ตก็ไปซื้อหุ้นถูก มันจะไม่ได้ไปไหน
ค่ะ ค่ะ ไม่ไปไหนนี่คือหมายถึงว่าเซ็ตใช่ไหมคะ
พวกหุ้นถูกนี่แหละ
อ๋อ หุ้นถูกด้วยหุ้นแถวสองแถวสามนี้
ใช่
ค่ะ ทีนี้หุ้นแถวหนึ่งในนิยามของคุณพิชัยเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
แล้วแต่เราว่าเราเราถ้าเราจะเล่นถ้าเราดูที่จริงๆแล้วหุ้นแถวหนึ่งก็ต้องก็ต้องพูดว่ามันก็ต้องเป็นหุ้นคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นหุ้นที่ส่วนมากแล้วอะราคามันไม่ได้ถูกแล้วตอนนี้ อ่ะเราก็จะไม่อยากซื้อเราก็จะเกรงเราก็จะกลัว แต่ว่า เราก็คิดว่าไม่เป็นไรเราไปซื้อหุ้นถูกๆแทนไง
ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยมันจะผิดตรงเนี้ย
ค่ะ คือบางทีหุ้นที่เรามองว่าถูกเนี่ยมันคิดว่ามีความหวังว่าจะกลับไปอยู่ในจุดเดิมใน
ไม่ง่ายไม่ง่ายผมบอกได้เลยไม่ง่ายไม่มีทางรอบนี้ไม่มีทางได้แค่ rebound แค่นั้นเองแล้วเราจะติดหุ้นกันอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคราวนี้เราได้ซื้อของถูกตั้งแต่ต้นรอบเลยนะ
ค่ะ
แล้วทำไมเรายังต้องขาดทุนอีกก็อย่าไปแปลกใจเพราะเราเป็นคนส่วนใหญ่
ค่ะ แสดงว่ายังไม่ได้มองตลาดหุ้นไทยบูลลิชขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเฉพาะทั้งตลาด
ไม่ขนาดนั้นหรอกไม่ คือถ้ามองไปถึงโอ้โหบางคนมองไปพันหกพันเจ็ดพันแปดสองพันเหมือนกับว่าขาขึ้นใหญ่กำลังจะมาผมไม่ได้มองขนาดนั้นเอากลางๆพอแล้ว
ค่ะ กลางๆก็
ตามเดิมที่เคยพูดไว้อะเอาสักเอาพันห้ากว่าพันห้าห้าสิบอะไรนั้นก็พอแล้วแต่ว่าเส้นทางการขึ้นน่ะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ มันก็เป็นไปได้หมดถูกไหมเพียงแต่ว่า เราอะชอบสนใจกันตอนช้าไปหน่อยไงอันเนี้ยที่จริงๆวันเนี้ยผมอะ
อืม
ไม่ค่อยอยากจะให้ความเห็นอะไรเวลาที่มันแพงไปเยอะแล้วแต่ตอนที่มันถูกมันน่าซื้อตอนที่ราคามันตกต่ำมากๆอะ
ค่ะ
เรากลับไม่กล้าซื้อ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่พอมันแพงไปแล้วเราก็จะเริ่มสนใจแต่ก็โอเคล่ะมันถ้าเราเลือกหุ้นเป็นมันก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ แล้วโอกาสที่ตลาดหุ้นจะลงไป อยู่ด้านล่างลึกๆ ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ช่วงนี้หรอกไม่ใช่ช่วงนี้หรอกโอ๊ยตลาดยังไปได้ตลาดยังใช้ยังมีเวลาอีกนานยังยังไปได้
ค่ะ ยังไปได้ก็เพราะฉะนั้นจากจุดนี้ก็มีอัพไซด์ประมาณร้อยจุด
คืออินเด็กซ์ไม่มีผล
ไม่มีผล
ใช่ถ้าเราเลือกหุ้นได้หุ้นเลือกหุ้นเป็นมันก็เป็นหุ้นที่มีเทรนด์ที่ยังขึ้นไปในระยะกลางยาวอีกเยอะพอสมควรไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็ยังมีแต่ถ้าเราดูอินเด็กซ์อะก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะไปได้สักมากน้อยแค่ไหนผมก็เลยมองกลางๆไว้ก่อนว่าเอาหนึ่งสัก พันห้าร้อยกว่าๆไม่ถึงพันหกอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้วแต่ว่าเส้นทางเราก็ไม่รู้
ค่ะ
ว่าเผลอๆไม่ถึงพันห้าก็ปรับฐานยาวก็ได้ แล้วก็อีกนานขึ้นใหม่ก็ได้มันทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ ดอกเบี้ยขาลงทั้งระระดับโลกแล้วก็ในประเทศไทยในอนาคตอาจจะลง จะส่งผลดีต่อหุ้นกลุ่มไหนในไทยไหมคะ
ผมไม่โยงอะไรตรงๆแบบนี้
อืม
อันนี้เป็นวิธีคิดที่มันชั้นเดียวเพลนๆเกินไปถ้าจะบอกว่าดอกเบี้ยลงดอกเบี้ยลดมันจะส่งผลดีต่อธุรกิจ
ค่ะ
โอเคอันนี้ตรงไปตรงมาธุรกิจเรามี
ค่ะ ค่ะ
control ตลาดหุ้นเราคิดง่ายๆแบบนี้บางทีมันไม่ใช่หรอกบางทีมันควรจะขึ้นมันก็ลงมันควรจะลงมันก็ขึ้นบางทีของมันน่าจะถูกมันก็แพงหุ้นมันน่าจะแพงมันก็ถูกมีเยอะแยะไปเราไปโยงแบบ
ค่ะ
linear แบบเส้นตรงอย่างนี้แล้วหวังว่าเราจะได้กำไรง่ายๆมันไม่มีอยู่จริงหรอก
มันไม่ง่ายใช่ไหมคะ
ไม่ง่ายหรอก
ค่ะ คุณพิชัยอยากจะฝากอะไรนักลงทุนในยุคนี้บ้างคะที่ แสวงหาผลกำไรยากเหลือเกินในตลาดหุ้นไทย
จริงๆมันยากทุกยุคแหละแต่ว่า มีแค่คนส่วนน้อยแค่นั้นแหละที่จะ ได้ผลตอบแทน และร่ำรวยจากตลาดหุ้นได้ เราต้องพยายามที่จะเป็นคนส่วนน้อยให้มากกว่านี้ อย่าไปคิดอะไรง่ายๆสมัยที่ วี ไอ ร่ำรวยมา วี ไอ ก็เป็นคนส่วนน้อยโดยธรรมชาตินะคนส่วนใหญ่เป็นนักเก็งนักเทคนิคหมดนะ วันที่ วี ไอ มีเต็มตลาดอะ
ค่ะ
ความเป็น วี ไอ มันก็ไม่ได้ผลนะก็มีแค่ วี ไอ ส่วนน้อยที่กำไรถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะวันนี้เราต้องเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นเราต้องเก่งกว่าคนอื่น ถ้าเรา เอ่อมีความรู้เรื่องธุรกิจเราก็ต้องเห็นธุรกิจที่กำลังจะโตอ่ะ ดีที่สุดเลยนะในขณะที่มันยังแทบไม่สะท้อนในงบเลยนั่นหมายความว่า คนอื่นอ่ะจะชนะเราไม่ได้แต่ถ้ามันสะท้อนในงบไปสองปีสามปีแล้วเห็นเทรนด์แล้วใครๆก็เห็นหมดสมัยที่กดแอปมันก็ขึ้นมาแล้วเราต้องการเงื่อนไขอะไรอ่ะมีเติบโต พี อี อาร์ โอ อี แล้วก็ขึ้นมาหมดแล้วทุกคนเห็นพร้อมกันหมดต่อให้มันเป็นเทรนด์จริงนะเราเข้าไปซื้อเราก็เป็นคนส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ประโยชน์ราคาก็หักลงเยอะแยะไปเราก็มานั่งแปลกใจว่าทำไมหลักเดิมๆที่มันเคยได้ผลมันไม่ได้ผลก็เพราะเราเป็นคนส่วนใหญ่ระบบจะไม่ให้ประโยชน์ไม่ให้กำไรกับคนส่วนใหญ่
ค่ะเพราะฉะนั้น
พอเราเป็นคนส่วนใหญ่ต่อให้เราคิดถูกเราก็จะขาดทุนแล้วเราก็จะแปลกใจว่าทำไมเราขาดทุนแล้วก็เราก็จะผ่านไปสักพักนึงเราก็จะหาเหตุผลไปใส่ได้อยู่ดี
ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องทำการบ้านเพื่อ
ถูกเราต้องเหนือกว่าคนอื่นสิเราจะมาอยู่ในตลาดหุ้นอ่ะเรามีแต้มต่ออะไรถามตัวเองก่อนเราเก่งกว่าคนอื่นตรงไหน มีคำตอบไหมหรือ ไม่มีแต้มต่ออะไรเลยคิดแต่ว่าเอ้ยต่างชาติจะซื้อ ก็จะเกาะกระแสต่างชาติต่างชาติขาย ไม่มีประโยชน์ทำแบบนี้นะมันมันจะไม่ได้อะไรครับ
ค่ะ
คิดต้องคิดให้มันเอ่อลึกกว่าการคิดชั้นเดียวธรรมดาอย่าไปโยงอะไรตรงๆง่ายๆอย่างนั้นครับทฤษฎีผลประโยชน์เนี่ยจะบอกว่า ยาก ก็ยาก จะบอกว่า นิดเดียวอ่ะบางทีเราคลิกอ่ะเราเข้าใจอ่ะ เราก็เข้าใจเลยนะแต่ว่าแน่นอนมันเป็นการเอ่อมันไม่ได้ มันไม่ได้ง่ายไม่ได้ทุกคนจะเข้าใจได้แต่ว่าถ้าเราการเป็นคนส่วนน้อยอ่ะมันไม่ได้ง่าย ถ้าการเป็นคนส่วนน้อยง่ายมันเป็นไปไม่ได้เพราะทุกคนจะเป็นคนส่วนน้อยไม่ได้ชื่อมันก็บอกในตัวอยู่แล้ว
<laughs>
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วเวลาจะเราจะเป็นจริงๆอ่ะโอ้โหเราจะต้องต่อสู้กับใจตัวเองกับสถานการณ์กับสารพัดเหตุผลน่ะ ที่มันบีบคั้นเราว่าเราจะต้องเป็นผู้ผิดเหมือนกับคุณเป็นคนส่วนน้อยคุณซื้อหุ้นตอน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ อ่ะคุณซื้อได้ไหมล่ะโอ้โหมีแต่เหตุผลอะไรก็ไม่รู้ที่บอกว่าอย่าซื้ออย่าซื้อจะไป หนึ่งพันสองร้อย จะไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย เต็มเลยเห็นไหมมันไม่ได้ง่าย
ค่ะ
สนับสนุนโดย True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก.